คุณเอกเคยเชื่อทฤษฎีสมคบคิดไหม
สมคบคิด
คือหลายคนก็มองว่าเผอิญว่าบรรยากาศการเมืองภายในประเทศบ้านเราและบ้านเขาเนี่ย มันรุมเร้าไปยังผู้นำประเทศทั้งสอง นะครับวิกฤตศรัทธาผู้นำปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้อง
คือทั้งสองชาติถูกไหมอาจารย์
ทั้งสองชาติ คือทางกัมพูชาเนี่ยก็หนักหน่วงไม่แพ้เราเขาโดนกำแพงภาษีสหรัฐเนี่ย
ครับ ครับ
ร่วมๆ 50% มั้งนะครับมากกว่าเราเยอะเลย
อือฮึอือฮึ
นะครับดังนั้น คุณมันเนี่ยเพิ่งมารับตำแหน่งได้ไม่นานน่ะ
ครับ
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแสดงผลงานสร้างบารมี แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องยืมมือพ่อคุณพ่อมาเดินขึ้นเกมให้
อ่าฮะ เออ
บังเอิญเหลือเกินว่ากัมพูชาเล่นเกมโดยวางไทยเป็นแพะรับบาปในทุกมิติในทางการเมืองเวลา คะแนนเสียงความนิยมภายในประเทศของเขาตกต่ำเนี่ยก็จะใช้ไทยมาเป็นข้ออ้าง
ครับ
นะครับและรอบนี้คือ ได้เหมือนว่าได้รับแรงสนับสนุนผลของแนวคิดการเมืองประเภทข้างชาติ
อือฮึ
แนวสุดโต่งภายในประเทศของเขาเนี่ย
อือฮึ
นะครับแล้วก็แน่นอนว่าการที่สมเด็จฮุนเซนอยู่ในการเมืองมายาวนาน
ครับ
รับรู้อากัปกิริยาผู้คน ว่าช่วงไหนเนี่ยควรจะออกมา
อืม คือมองออกอะ
มองออกอย่างนั้นในแง่
มองออกสถานการณ์ว่าจะต้องทำยังไง
I.O. เขาประสบความสำเร็จที่ทำให้
ครับ
กัมพูชาเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่าความมั่นคงรัฐบาลไปได้
อือฮึ
นะครับประกอบกับว่า สิ่งหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จเพราะอะไรไหมหลายคนรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองครอบครัวตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตรเนี่ยใกล้ชิดกันมาก
ครับ อืม
แต่เขาชี้เห็นว่าผลประโยชน์ของประเทศเหนือกว่าผลประโยชน์สายสัมพันธ์ของครอบครัว
อืม
นี่คือแต้มต่อที่เขาได้เปรียบ
ครับ
ฮุนเซนเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือเป็นทหารป่าคุณก็รู้นะครับดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างประเทศตอน27หรือ28มั้งผมจำไม่ผิด
ครับ
นะแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีอายุน้อยแล้วก็เป็นมาอย่างยาวนาน นั้นการสะสมประสบการณ์การพบปะผู้นำระดับภูมิภาคระดับโลกเนี่ย ได้เปรียบแน่ๆโอเคเขาไม่ได้มีความรู้ด้านหลักๆรัฐศาสตร์แต่เขาได้ความรู้ของประสบการณ์โลกประสบการณ์ชีวิต
อือฮึ อืมอืม
ของคนที่ผ่านความเป็นความตายนั้น ต้องเล่นเกมกล้าได้กล้าเสียมาทั้งชีวิต
ครับ
แต่การเล่นเกมชวนทะเลาะชวนไทยจะไปศาลโลกเนี่ย คือจากที่ไม่มีอะไรมันทำให้มันมีอะไร
ให้มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมา
นะถ้าภาษาแบบวงเล่าคือกำขี้เดียวกำตดอ่ะคุณเอกเคยได้ยินใช่ไหมฮะพอแบบประเด็นเงี้ยคือรู้อยู่แล้วว่าในสถานะเขาอยู่อาจจะถูกมองว่าเขาอยู่ในประเทศที่เล็กกว่าแต่สามารถต่อกรกับประเทศที่มีเนื้อที่หรือมีประวัติศาสตร์หรือประเทศที่ใหญ่กว่าอย่างไทยได้
เออเออครับครับ ครับ
ดังนั้นเขาก็ได้แต้มต่อนะได้ใจคนทั้งประเทศแต่ในทางบ้านเรา
อืม
กลับมาในประเทศไทย
ครับ
มันมีประเด็นโอ้โหมากมายมรสุมทางการเมืองโดยเฉพาะ การเปิดหัวจั่วของคุณทักษิณชินวัตรในหลายเรื่อง
ครับ
นะครับก่อนที่จะมีเรื่องประเด็นเรื่องปัญหาชายแดนเนี่ย นะ เผยไตท่าทีอยากจะปรับครม.
อ่ามหาดไทยใช่ไหมอา
อะไรต่างๆ ใช่ไหมมหาไทยอะไรเงี้ยมันก็ร้อนนะครับมีการสู้ศึกแดงน้ำเงินอะไรต่างๆ
ครับ
ดังนั้น พอมันมีประเด็นตรงเนี้ยนะครับก็คือประเด็นเรื่องปัญหาชายแดนเนี่ย ซึ่งผมคิดว่าเราอย่าไปล้อเล่นนะ
อือฮึ
หลายครั้งหลายคราเนี่ย มันทำให้รัฐบาลพบกับวิกฤตศรัทธา คือ ผมพูดตรงๆคุณเอกผมไม่เคยเห็นรัฐบาลชุดไหนอ่อนปวกเปียก เรื่องการต่างประเทศเท่ากับรัฐบาลชุดนี้
ครับ
แสดงท่าทีอ่อนข้อเผยไต แบบ แสดงไม่ได้มีสร้างอำนาจต่อรองให้เขาเกิดความยำเกรง
อือฮึ
มันตลกนะคุณเอกวันก่อนที่บอกว่า ทางการทหาร ขอเสนอการปิดชายแดนปิดจุดด่านต่างๆเพื่อเพิ่มอำนาจการต่อรองมีมาตรการอะไรต่างๆ
ครับ อือฮึ
แต่รัฐมนตรีต่างประเทศหรือรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาต่อสายมายังทางการไทยทางรัฐบาลไทยว่า
ครับ
อย่าไปปิด นะครับมันจะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจผมรู้สึกเฮ้ยเรามีรัฐมนตรีเนี่ย นะฮะรับใช้รัฐบาลกัมพูชาตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ผ่านมาเนี่ย สังเกตไหม ตั้งแต่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์หรือสมัยคุณทักษิณเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศปี
ครับ
37นะฮะมีครั้งเดียวที่คุณทักษิณได้ภาพเหนือกัมพูชาคือตอนที่เอาเครื่องบินไปช่วย เจ้าหน้าที่ข้าราชการไทยคนไทยตอนที่ถูกเผาสถานทูต
อา
ตอนนั้นภาพคุณทักษิณเป็นฮีโร่นะเครื่องบิน
ครับ
S-16 บินก็ไปน่านฟ้าเขาอะไรต่างๆแน่นอน เขาก็จะมีสิทธิ์วันหนึ่งมันเป็นต้นอะไรเอาคืนทั้งต้นทบต้นทบดอกอะที่กัมพูชาเขาจะเอาคืนเขาเจ็บใจนะผมเข้าใจได้
อา ครับ
แล้วหลายครั้งหลายคราเนี่ย รัฐบาลกัมพูชาชอบ นะกด นะทุกทีในรัฐบาลชุดเนี้ยที่เป็นลักษณะในเครือของพรรคเพื่อไทย
อือฮึ
รัฐบาลชุดอื่นๆนะผมว่าใครจะหาว่าพลเอกประยุทธ์แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่เก่งรัฐบาลขิงแก่พลเอกสุยุทธ์รัฐบาลอภิสิทธิ์นู่นนั่นนี่
ครับ
แต่เขาก็ไม่มีท่าทีปวกเปียก
อืมไม่ใช่
นะฮะให้มาทำได้อย่างนี้
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งกับรัฐบาลทหารใช่ไหมอาจารย์แต่หมายถึงรัฐบาลเพื่อไทยทุกครั้ง
มันกลายเป็นคำถามว่าคุณมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางผู้นำกัมพูชาในระดับลึกซึ้งเนี่ย
อืม
ทำให้คนทางประเทศอดสงสัยไม่ได้ว่า
ว่าคุยกันไม่ได้
วาระซ่อนเร้นคืออะไรเฮ้ย
เออ
ฝากรูดซิปปากเฮ้ยลดลาวาสองหน่อยสิเพื่อน
จริงๆน่าจะคุยกันได้นะอาจารย์เพราะความสัมพันธ์เขาก็สนิทชิดเชื้อถูกไหมอาจารย์
คุยกันได้นะขอกันที เรามีอะไรที่ไปลงทุนกับเขาในทางนู้นจนผลประโยชน์อะไรไหมเรามีอะไรที่เราต้องต่างตอบแทนเขาหรือเปล่าจนเรารู้สึกว่าเรายอมเขาไปหมด
ผลประโยชน์อะไรไหม แต่เราจะมาตอบแทนกันด้วยดินแดนไม่ได้นะอาจารย์
มันไม่ได้สงครามเราไม่อยากให้เกิดนี่ประเด็นที่หนึ่งแต่
แน่ๆอยู่แล้วไม่มีใครอยากให้เกิด
แน่ๆ แต่เราต้องมีวิธีการป้องปรามให้เขาเกิดความยำเกรง
ครับ
นะฮะวันนี้ก็บอกเนี่ยจับโดรนนะฮะของประเทศไทยคือไอ้อย่างเงี้ยก็ปล่อยเขา IO ไปถ้ารู้สึกว่าเป็นของไทยทำลายให้ดูหน่อยเผาให้ดูหน่อยโดรนตัวนั้นน่ะ
อือฮึ อืมอืม ครับ
นะตัวละไม่กี่หมื่นเลยมั้งตัวไม่กี่แสนนะถ้าคิดว่าเป็นของไทยจริงอ่ะ
ครับ อะฮะ
ใช่ไหมก็ไม่กล้านะฮะอันนี้เราก็รู้กันอยู่ว่า
ครับ
IO ของเขาใช้ได้แต่ภายในประเทศของเขา นะครับแต่เราเดียวกันเนี่ยทุกอย่างที่เรายอมหรือทำเพียงพล้ำเนี่ยเขาไปปลุกระดมสำเร็จรัฐมนตรีกลาโหมไทยยอม ตามคำกดดันว่าตามการสั่งการว่าไม่ให้ปิดชายแดนเนี่ยแค่นี้ก็เป็นชัยชนะในภาษาทางการเมืองมาไปแล้ว
อืมอืม ซึ่งถ้าฝั่งเราเนี่ยจะใช้คำว่าเขาติดต่อมาร้องขอ
ใช่
ไม่ให้เราปิดด่าน
แต่เขาก็มองทางเขาบอกเขาสั่งไทยกลัว
ครับ ครับ
เนี่ยคุณเห็นไหมคำพูดบิดเนี่ยเพราะเราไปเปิดช่องให้เขาเล่น
มันบิดนิดเดียวนะอาจารย์
ความปวกเปียกเนี่ยเขาถึงบอกว่ามีรัฐมนตรีกลาโหมไว้ทำไม
อืม
ใช่ไหมซึ่งที่กองทัพอ่ะเขาพร้อมมากนะ
ครับ
ที่จะออก action
ครับ
คือแสดงท่าทีแสนยานุภาพในทางทหารบ้าง
อือฮึ
คุณชอบฝ่ายการเมืองพูดเองไม่เหรอว่ามีทหารไว้ทำไมนี่ไง ในภาวะที่เขาลำบากเนี่ยเขาอึดอัดแม่ทัพภาคที่2จะต้องไปลงหลักปักฐานกินนอนกับลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา
ครับ อือฮึ
ฝ่ายการเมืองลงพื้นที่บ้างป่ะให้กำลังใจบ้างเขาหรือเปล่า
อือฮึ
ใช่ไหมครับเผื่อเราไม่ต้องการให้สูญเสียนะคุณเอกแยกแยะนะครับผมไม่ได้มาปลุกระดมแต่ให้ชี้เห็นว่าจุดยืนที่เหมาะสมหรือการสร้างสมดุลที่ควรจะเป็นยังไง
ครับ ควรจะเป็นยังไง อะฮะ